สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่บางบอน9นี่ไง บางบอน9เรื่องก็คือว่าเราว่าวันนี้ประชุมเสร็จใช่ไหมครับประชุมเกี่ยวกับทำงานเสร็จอะทุกคนก็หิวก็เลยโซมาชวนเรามากินที่นี่นะครับทุกคนบางบอน9เพราะว่าแถวๆเนี้ยปิดร้านแบบดึกๆใช่ไหมแล้วก็ของกินเยอะเมื่อก่อนนะโซมาอยู่แถวๆนี้ไงก็เลยโซมารู้เรื่องเยอะดูดิ
ของกินเยอะ
โอ้โห ส้ม พอเห็นแล้วใช่ปะร้านอะมันไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะเอาไงดีเขาบอกว่ามีร้านแบบช่ำๆไง
ร้าน หรือว่าเขาปิดเร็ว
เธอกินหมดแล้ว
เรามาช้าไปเหรอ
ช้าตรงไหนเราตรงนี้2 ทุ่มเอง
ขอโทษ
ส้มเอาไงเธ
ก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมูเล้น
อช่ำๆจริงเหรอ
อาหารตามสั่งผัดไทยนี่ไม่ฉับอีกเหรอกระเพาะปลา
ถ้าที่นี่ไม่มีใช่ไหมเขาก็มีของเขา
หอยทอดไหม
หอยทอดปืนกินหอยทอด
เอาหอยทอดหนึ่งนะครับ ว้าว โอ้ยขนมปังที่นี่
อะไรจ๊ะ
เคยมากิน
เอาขนมปังสังขยาค่ะ
ครั้งหนึ่ง
อันนี้กลับบ้านจ้า
คันนี้ค่ะเอานมร้อนหนึ่งแก้ว
จ้า
แล้วก็ขนมปังเนยนม
เฮ้ยวันนี้เธอก็กินแบบช่ำๆเลยนะ
กินข้าวมาแล้วไง
เธอคนเดียวน่าเธอกินข้าวมาแล้ว
หนูก็แต่หนูอะ
อันนี้เหรอข้าวต้มหัวปลา
ข้าวต้มปลา
เฮ้ยมาแล้วขอบคุณครับ ว้าว คนตักดิตักให้ดูหน่อยดิหัวปลาข้าวต้มหัวปลา ว้านี่แหละอุ้ยน่ากินเหมือนกัน ว้าใส่ช่ำๆช่ำๆ
อีฟ ไม่เอาเขากินเลย
โอ้ยอร่อยอ่ะ
เอาน้ำไหมไปซื้อน้ำไหม
แม่
ไม่เอากินไปเลย
ทำไมไม่กินอ่ะ
เขารอของฉันอยู่
อ้าวเจ๊สั่งอะไร
เหมือนเดิมขนม
เขาไม่มีใครน้ำเลย
อุ้ยขนมก็น่ากิน
ว้าวหอยทอดกรอบมาก ไม่ต้องกินเยอะนะเรากินน้อยๆเราก็ไปกินปลาหมึกต่อ
โอ้ยเราไปกินปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึกเจ้าดัง
ที่ไหน
อยากกินปะ
อยากกิน
อยากกินปะ
search ดูด้วยค่ะว่าคุณอยากกินอะไรได้บ้าง
อ๋อเออใช่
วันนี้ใช่ไหมส้มบอกว่ารู้สึกอาเจียนตลอด
เฮ้ยเหรอ
แล้วก็อยากกินอะไรแบบเปรี้ยวๆใช่ไหม
เริ่มแล้วอะดิ
ก็เลยส้มมาสั่งยำกินคนเดียวไปแล้วอ่ะ
อ๋อที่สั่งกินข้าวไปกินไปแล้วไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวถ้ากินอินกินเอง
มาแล้วขนมปังสังขยาของส้ม โอ้ยนี่อะไรอ่ะมาดูดิว้าววันนี้ส้มแบบกินแบบจุกๆเลยนะ
ปัง เนยนมเหรอ
กินด้วยกันกินด้วยกัน
แล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังจะไปปลานง57
ไม่ใช่ ซอยเรวดี57
ซอยเรวดี57นะครับเพราะว่าอยากกินปลาหมึกแบบจุกๆต่อมาอยากกินแบบเปรี้ยวๆปลาหมึกเหนียวเหนียวอย่างนี้ก็เลยพาส้มไปกินด้วยนะครับแล้วก็ตรงนั้นนะมีหัวกุ้งด้วยนะหัวกุ้งย่างอ่ะส้มอยากกินส้มเละยง
อ้าว เอาจริงๆนะไม่ใช่เขาแต่ว่าเป็นยูนแต่ยูนอ้างเขาเพื่อนจะได้พาไป
แต่จริงๆเธอก็อยากกินไม่อยู่ไม่ใช่เหรอส้ม
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อยากกินเปรี้ยวๆไม่ใช่เหรอเหนียวเหนียว
กินไปแล้วไงวันนี้กินยำยำยำมะม่วงไป
อ่ะเปิ้ลขับรถไปเลยเพราะว่ายงยงอีบอกว่าอยากกิน
ได้เลยหลาน
ไม่ใช่เขาอยากกินยงยงอีบอกว่าอยากกินโทษทีนะรบกวน
ได้เลยหลาน ไปหลาน
ดีมากอะตั้งแต่เรามียงยงอีเนี่ย
อย่างมันจะ บอกจะเจ้าเล่ห์ไง
ทุกคนอยากกินปลาหมึกไหมจ๊ะ ทำไมไม่มีใครอยากกินเลยอาจจะไปถึงแล้วก็ทุกคนตกใจก็ได้ที่นู่นน่ะอร่อยมากอะคนเยอะมากตั้งในโซเชียลด้วยนะช่วงนี้นะ
เคยกินแล้วเหรอ
ดูในโซเชียลมา
เขาบอกน้ำจิ้มเด็ดมาก
น้ำจิ้มเด็ดมากบางคนนะซื้อน้ำจิ้มใส่ถุงกลับบ้านด้วยนะ ปังนะ
ปังมาก
ทุกคนอาจจะถึงแล้วก็ขอบคุณเขาด้วยนะช่วยเป็นแนะนำอย่างนี้ใช่ไหมส้ม
เขาก็เลี้ยงปืนไหม
เปิ้ลขอโทษนะทำให้รบกวนเปิ้ล
ไม่เลย
วันนี้ยูเลี้ยงเขา
แต่วันนี้เขาก็เลี้ยงทุกอย่างทุกคนไม่ต้องห่วง ฉันเลี้ยง
เย้
เติมน้ำมันเต็มถังไหมปืนยูเลี้ยง
เพิ่งเติมมาเสียดายจัง
เพิ่งตามมาใช่ไหม
จะไปถ่ายออกก่อน
มีแกลลอนไหม
ว้านี่ อันนี้คนโลนี่เหรอป้าหมกอยู่เหรอ
ใช่ใช่คุณป้านี่ไง
ว้า
อุ้ยคุณป้าต้องการผู้ช่วยเสียบไม้
ตายแล้ววันนี้จะกินได้หรือเปล่านะเนี่ย
เราลงก่อนไหม
เออเราลงก่อนไหม
เราลงก่อนก็ได้ในวัน
เออ
ปืนแล้วเจอกันนะ
นี้
ได้
โอ้ยเจ้าวันนี้ยังโชคดีป้าหมกยังไม่หมดอ่ะ
แถวนี้ใช่ไหมคะ
ตัวเองไปเอาจาน
อ๋ออาจารย์ไปหยิบของ
เอาไปจานอีบของใช่ไหม เฮ้ยเธอดีใจวันนี้ ได้ปลาหมึกช่ำๆเอาปลาหมึก
อะไร นี่เหรอ
ปลาหมึกไปช่ำๆเลย
อันไหน
อันนี้แหละ
นี่เหรอ อะไรอีก
แล้วอันนี้ด้วยปลาหมึกยาวๆ
นี่นะ อะไรอีก
พอไหมอ่ะ
มีไม้ใหญ่แล้วก็อย่างนี้
พอไหมอ่ะปลาหมึกมีอีกไหมมีอีกอย่างอื่นอีกไหม
มีตรงนู้น
เอาดีเอาดี
เอานี่ไหม
อันนี้ไข่ปลาหมึกใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้
เอาอะไรอีกไหม
แล้วไปปลาหมึกอย่างนี้ด้วยเป็นไม้
นี่นะ
ปลาหมึกพอไหมเราอ่ะ
พอแล้ว
เหรอแล้วก็กุ้งหมดเหรอ
หัวกุ้งหมดเหรอคะ
หัวกุ้งหมดแล้วค่ะ
หัวกุ้งหมดแล้ว
เหลือแต่ตัวกุ้งค่ะ
มีแต่ตัวกุ้ง
ขอกุ้งด้วยไหม
ตัวกุ้งมีค่ะ
เอาก็ได้ค่ะ
เอากี่ไม้คะ
เอากี่ไม้
ประมาณ4ไม้นะครับ2ไม้ก็ได้2ไม้2 ไม้
สองไม้ค่ะ
2ไม้ ว้าวปลาหมึกช่ำๆอยู่นะ กุ้งก็เป็นตัวใหญ่นะตัวใหญ่ตัวอะไรนะใช่ไหม แต่วันนี้เราโชคดีเพราะว่าป้าหมึกยังไม่หมด
เกือบแล้ว
ผมมาอ่านคอมเมนต์มานะครับทุกคนบางคนมา3 ทุ่มก็ยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วนะแต่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ห้าทุ่ม
5 ทุ่ม
5 ทุ่มเอาวันนี้วันธรรมดาไง
ไม่รู้ว่าคุณลุงกับคุณป้าเขาแบบเพิ่มหรือเปล่า อาจจะเพิ่มหรือเปล่าช่วงนี้ฮอต
น่าจะ
แต่ที่นี่ปิดตี 2อ่ะอาจจะมาดึกๆก็ได้มั้ง
แต่ไม่ทันหัวกุ้งใช่ปะ
ไม่ทันจริงๆอยากกินหัวกุ้งมากกว่า
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะหัวกุ้งย่างเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้เลยที่เรา
นี่ไง คุณน้าซื้อทันคุณน้าซื้อทันแอบดูสิ
กิน
ขอกินคำหนึ่ง
แล้วก็กติกาที่นี่สนุกอะไรรู้ปะสนุกตลกอะไรอันหนึ่งก็คือถ้าเตาว่างอ่ะวางได้เลย
เอาเหรอ
ให้ไปหยิบจานแล้ว
อีป้ามึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็วางอยู่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดเงิน
ก็จะบอกให้ว่ามาที่นี่ปุ๊บใช่ไหมตอนแรกคือให้ไปหยิบจานเพื่อมาหยิบเลือกของที่ต้องการแล้วก็รอเตา
แล้วก็เตาว่างก็ว่างได้เลย อันนี้ของเราเหรอ
ใช่
อุ้ยได้แล้วเหรอ
แล้วก็มีกุ้ง
น้ำฉำๆเนอะ
สองตั่ว
ว้าช่ำๆดูดีช่ำๆ
สองไม้
เป็นยังไงล่ะเฟิร์น ขับรถมาตั้งไกล
หิวอีกแล้ว
น้ำจิ้มชอบเจียน
ของเราแบบช่ำๆเลยนะ
อันนี้ราดเลยนะครับ
ราดเลยนะครับ
ได้ครับ
ที่นี่ดังน้ำจิ้มไง
เอาไหม แล้วหมึก ว่ายตัวยาว120ถ้ากระดอง200หัวกุ้งอย่างนี้50 บาทค่ะ
ว้า
ขอบคุณค่ะ แม่เมื่อกี้สั่งมาทั้งหมดเท่าไหร่คะ
460มั้ง กุ้ง
ก็มีที่นั่งนะ
ดูเก้าอี้ VIP นะมาตรง
มา นี่ไงนี่ไงนี่ไงว้าช่ำๆ ว้า
ขนลุกเลย
ขนลุกจริง อุ้ยชิ้นใหญ่มาก
อุ้ย
ว้าดูดิ ดูน้ำจิ้มดิ น้ำจิ้มจ่ายแล้ว
ไม่เห็นตัวน้ำจิ้มเลย
ว้าน้ำจิ้มแซ่บมากว้าเปรี้ยว
โอ้อายัง
เริ่ม
โอ้ย
เป็นไงบ้างเขาบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่เด็ดมากเด็ดยังไงอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
มันเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ด มันแซ่บอ่ะ
นี่อร่อย
เมื่อกี้เขาถ่ายน้ำจิ้มใช่ไหมที่หม้อโอ้ข้นมาก
เนอะ
ว้า
ใช้มะนาวแท้
เออเออเออใช่ใช่เหมือนมะนาว
ใช่ไหมเราแค่แบบเปรี้ยวเปรี้ยวแบบธรรมชาติอ่ะว้ากินไปเยอะกินไป
แม่งดิ
เป็นไงเดี๋ยวเป็นไงแซ่บปะ
เลย
เออถ้าคนไม่ได้กินอ่ะโคตรพลาดอ่ะแต่ห้ามกิน
เนาะ
โอ้ย
จริงๆยืนกินอย่างนี้อร่อยนะ
แล้วกลิ่นมันแซ่บมากเลยนะเนี่ย
ชิมน้ำจิ้มอย่างเดียว
คอเลสเตอรอลด้วยเผ็ดด้วยกินไม่ได้
เออเออ
โอ้ยเสียใจนะเฟิร์น ที่กินไม่ได้อ่ะ
เสียใจกับหนูจริงๆปะงั้นไม่กินเป็นเพื่อนหนูไหม
แล้วอร่อยมาก ปลาหมึกแบบปลาหมึกไม่เหนียวปลาหมึกแบบนุ่มนิ่ม
ใช่ไหม หนูเห็นตอนเขาย่างมันมีน้ำจุยซี่ด้วยแบบปลาหมึกจุย
เออ จริง
มันคืออะไรไม่รู้อะ
อันนี้นวด
ไข่ไข่
นวดก็ยังไม่เหนียวเลยมันเปรี้ยวๆแบบแซ่บๆแบบชอบอยู่แล้ว
แล้วแบบคนที่แบบกินไม่ได้เว้ยถือถุงเว้ย
ทรมานจิตใจชะมัดแล้วหน้าตาทุกคนดูอร่อยอร่อย
เราคำเริ่มมากี่นาทีนะครึ่งชั่วโมงปะ
คุ้มยัง
แล้วก็ร้านเนี่ยเปิดดึกๆไงก็เลยเป็นไม่รถติดด้วย ไข่ปลาหมึก นี่กุ้งก็มีกุ้งก็ยังไม่กินเลยแล้วกุ้งไม่แพงไม้ละ50 บาทเองมั้ง
เนาะ
โอ้
เฟิร์นเก่งมากเลยที่ฝึก ที่เฟิร์นกินไม่ได้เพราะว่าเฟิร์นเป็นคอเลสเตอรอลนิดนึง
ฝึกความอดทน
ไม่ใช่นิดนึงคอเลสเตอรอลสูง
สูงปีด
อยากกินหัวกุ้งใช่ไหมนี่ไงหัวกุ้ง
ไม่เหมือนกันดิใช่ไหม
โอ้ก็อาจจะใช่นะเขาอาจจะย่างอ่ะ มันปะมันปะ
มันมาก หัวกุ้งอร่อยมากอันนี้เขาแกะให้นะส้มนะ
ไม่เอาเขาไม่กิน แกะให้เพื่อนเธอเดี๋ยวที่ขับรถมาให้อ่ะ
อุ้ย
ครับ ล้างมือแล้วนะเอาน้ำจิ้มปะ
อ๋อนี่พี่บุญจิ้มไปในนี้พี่ยูน
น้ำจิ้มเหมือนกันน้ำจิ้มเหมือนกัน
เออจิ้มลงไปได้เลย
ว้าเพิ่งย่างมาใช่ไหมก็เลยแบบ ว้ายังแบบชุ่มฉ่ำร้อนๆเลยดูดิ
อุ้ย
หัวอร่อยแน่นอน
แล้วเขาไม่ได้ย่างแห้งมากปลาหมึกก็เลยยังไม่เหนียว
กุ้งอ่ะมีคอเลสเตอรอลเยอะนะ สงสารเลย ไม่เป็นไรอดทนละกันอีกไม่กี่วันจะแต่งงานไม่ใช่เหรอ
ใช่กินเผื่อได้ไหมกินเผื่อได้ไหม
อ่า เผื่อ
เออเผื่อน้องหน่อย
ดูดิจิ้มแบบฉ่ำๆ
นี่ยูนดูไม่เผ็ดเลยอ่ะ
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะสำหรับพี่
เนอะ นี่คุณปากแดงแล้วแสดงว่าเผ็ดใช่ไหม
ยังไม่เผ็ดมากใช่ไหม
ไม่ได้เผ็ดมาก
อุ้ย
ถั่วกุ้งอร่อยจังวู้
มันเผ็ดเอาน้ำไหม
เผ็ดขนาดนั้นเลยยังไม่เห็นเผ็ดเลย
โอ้ เดี๋ยวแต่พี่ยุ่นดูไม่เผ็ดจริงๆ พี่ปืนได้ปากแดงแล้ว
รู้สึกเหมือนกินนมไม่เห็นเผ็ด
โอ้โห
คือถามหน่อยเผ็ดจะแย่ทำไมถึงกินอยู่ได้
อร่อย
น้ำตาไหลเลย ใช่ป่ะอุ้ย อุ้ย
กินแบบไม่มีน้ำจิ้มนะเนี่ย
ไม่มีน้ำจิ้มก็อร่อย วันนี้ อิ่มช่ำช่ำกินเรียบร้อยแล้ว เราเก็บขยะให้คนอื่นด้วย เก็บขยะให้คนอื่นด้วย
ไว้ของคนอื่น น้ำจิ้ม หรือจะล้างมืออีกก็ได้
ไม่ได้ให้เพื่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ได้คืนนะให้ถือร้ายหน่อย ขอบคุณครับเพื่อนยัง
ขอบคุณมากนะเพื่อน
นี่ก็บริการเกินพี่หยิบทิชชู่ด้วย
ขอบคุณมากนะเดี๋ยวตอนงานแต่งเขาก็อวยพรให้ใหญ่
เออ
แล้วก็ใส่ไหนซองอ่ะไหนซองอ่ะให้เงินใส่เต็มเต็มให้เลย
ไม่เสียตังค์ โอ้ย
นับซองยูนซองแรกเลย
แบงค์อะไรพี่ยูนแบงค์อะไร
แบงค์พัน
โอ้ย
แบงค์20แล้วก็ทุกคนวันนี้เราว่าประชุมเสร็จใช่ไหมครับอยู่ดีๆอยากกินอะไรแบบอร่อยอร่อยก็เลยลงมาข้างนอกแล้วก็สุดท้ายวันนี้กินแบบช่ำๆจริงนะกินตั้งแต่หอยทอดจนถึงแบบปลาหมึกอ่ะปลาหมึกเนี่ยช่ำจริงน้ำจิ้มแบบช่ำมากคนที่อยากจะกินใช่ไหมครับทุกคนมากินที่นี่ได้เลยนะที่นี่ก็เรวดี59
57
57เรวดี57นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ดูคลิปในวันนี้นะครับแล้วก็รอดูคลิปหน้าด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ